สวัสดีครับ วันนี้ผม DAN SLAYER นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวบ้านแฟนาริของผมนะครับ นี่อยู่ด้านนู้นนะครับ งั้นเราไปชมกันเลยนะครับ ไปดูกันเลย
ตอนนี้
เราอยู่ที่ถนนแล้วนะครับผม เราอยู่ที่ถนนนะครับ เราไปลุยทางนู้นกันนะครับ ไป let's go ครับ นี่มันจะมีแบบใบกระท่อมครับ เยอะครับ เราไปเจอกันนะครับผม
Oi, mana selfie yang tu?
Eh? Kama, kama.
Pergi mana tu?
Kama.
Lesok mana?
Eh?
Lesok mana?
Baik.
Lesok nak buat apa ha?
Oh. นี่ครับ กำลังพูดกับญาตินะครับผม พูดภาษามาลายูนะ ไปเดินกัน นี่ มันมีใบกระท่อมเยอะนะ เยอะชิบหายเลย อาจจะร้อนนิดนึง ไปเดินกัน นี้ เมื่อก่อนนะ สมัยก่อนนี่ ในนี้อ่ะ สมัยก่อนในนี้นี่ นี่ ในนี้แหละ เห็นไหม เดี๋ยวจะไม่เห็น เห็นไหม สมัยก่อนในนี้อ่ะ ในนี้ สมัยก่อนในนู้น สมัยก่อนจะเป็นสนามฟุตบอล เดี๋ยวนี้คนอะไรนะ ไปทำใบกระท่อมหมดแล้ว สมัยก่อนนู่น ในนู้นแหละ ที่เป็น อันนั้นเป็นที่เล่นฟุตบอล เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะ สมัยก่อน ที่นี่วิวสวยนะ แต่ว่ามันมีขยะเยอะชิบหายเลย ดู ถ้างั้น พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรับชมคลิปใหม่นะครับ คลิปที่อยู่ปอเนาะ งั้นเราไปลุยกันครับ Let's go ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ให้มีคนดูเยอะๆนะครับ ไป Let's go ไปนะครับผม บายบายครับ